เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะรักท่านเอง บทที่56เฟิงหลิว เป็นเพราะเขาถูกต้องหรือไม่ ฮัวอี้หรานชี้นิ้วมาทางมู่ไปหลิว จำได้ว่ามู่ไปหลิวเคยมีใจให้หลงไปชิง มู่ไปหลิวเห็นโทษถูกยกมาที่ศีรษะตน เมื่อครู่สตรีทั้งสองคุยกันเรื่องใด เขาฟังไม่รู้เรื่องนัก แต่ประโยคกล่าวโทษนั้นฟังรู้เรื่อง เมื่อก่อนเคยยุแย่อยู่บ้าง หากจะนับแล้วก็เพียงหนึ่งส่วนเท่านั้น หนึ่งส่วนก็คือผิด หลงไปชิงกล่าวอย่างสงบนิ่ง อี้หราน วันเวลา บ่อยครั้งก็ไม่อาจย้อนคืน ฮัวอี้หรานเงียบไป นางเดินกลับตำหนัก ปิดประตูห้อง ไม่ขอพบหน้าผู้ใดทั้งสิ้น หลงไปชิงมองหน้าเยี่ยหานตง หากนางสงบสติอารมณ์ได้ เจ้าครองแคว้นเยี่ยค่อยพูดจากับนาง จากนั้นหันไปมองมู่ไปหลิว พี่ชายหลิว จากนี้ไปต้องฝากท่านดูแลนาง อี้หรานเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่ค่อยคิดซับซ้อน นางอาจจะไม่ละเอียดอ่อน แต่นางรับฟังเหตุผล มู่ไปหลิวพยักหน้า สะกิดให้เจียวถูตามภรรยาเขาไป เจียวถูมองขอนเล็กน้อย หญิงโง่อารมณ์ไม่ดี ยังจะยุให้เขาไปเป็นทับหน้าอีก ไปชิง เจ้าครองแคว้นเยี่ย มีเรื่องใดจะกล่าว ต้องทำเช่นไร เจ้าจึงจะยอมกลับมารักข้าอีกครั้ง หลงไปชิงนิ่งเงียบ นางก็ไม่รู้คำตอบเช่นกัน เยี่ยหานตง เพราะไร้วาสนา ชีวิตที่ผ่านมาจึงมีแต่ความขมขื่น ท่านยังต้องการกลับสู่วังวนนั้นอีกหรือ ตำหนักชิงไฮ หรานเอ๋อ มู่ไปหลิวยืนเรียกภรรยา ฮัวอีหรานโผล่หน้าออกมา มองซ้ายขวา ก่อนรีบดึงสามีเข้ามาอย่างรวดเร็ว เฟิงหลิว หลงไปชิงคืนดีกับพี่ชายข้าหรือยัง มู่ไปหลิวส่ายหน้า ปกตินางไม่ใจแข็งปานนี้ เพียงผู้อื่นขมวดคิ้ว นางก็ร้อนรนแล้ว ในความทรงจำของฮัวอี้หราน คุณหนูชูพี่สะใภ้นาง เป็นคนใจอ่อนอย่างยิ่ง ไม่กล้าทำให้ผู้อื่นขุ่นเคืองใจสักกระผีกเดียว ฮัวอี้หรานลงทุนงัดท่าไม้ตาย ปิดประตูไม่พบหน้า ไม่คาดว่าพี่สะใภ้จะยังใจแข็งต่อได้อีก เรื่องในอดีตไม่ว่าจะกี่ชาติภพของสามี พี่ชาย พี่สะใภ้ อย่างไรมันก็คืออดีต นางไม่สนเรื่องบุพเพวาสนาด้ายแดง คำสาบานบ้าบออะไร ที่ร้อยรัดพวกเขา แต่การพบว่าญาสนิทที่ตนเหลืออยู่หมางใจกัน ฮัวอี้หรานก็กลัดกลุ้มใจไม่น้อย ทำเช่นไรดี ค่อยๆคิดกัน มู่ไปหลิวกอดปลอบภรรยาที่เดินพลั่นประหนึ่งมด ข้ากลุ้มใจเหลือเกิน เดิมทีมั่นใจว่าจะได้อยู่พร้อมหน้า ไม่คาดว่าพวกเขาจะหมางใจกัน ไปหลิว ท่านเล่าให้ข้าฟังอย่างละเอียดได้หรือไม่ว่าเกิดสิ่งใดขึ้น เรื่องราวเริ่มต้นจากกลุ่มดาวเรียงตัวกันใหม่ ดวงวิญญาณที่ฝืนชะตากรรมมาเพื่อล้างคำสาบานรัก จากโฉมงามอายุสั้น พลันเปล่งประกายเจิดจ้า การถอนมั่น การผจญโลกล่าของหลงไปชิง จนกระทั่งเก็บตัวในแดนเทพอสูร หัวอีหรานหรี่ตามองสามี ท่านเมื่อก่อนร้ายกาจไม่น้อย มู่ไปหลิวบีบมือภรรยา ข้าเพียงคิดว่านางเป็นของข้า เป็นคู่บุพเพที่ถูกเยี่ยหานตงแย่งชิงไป ไม่ทราบมาก่อนว่าข้าเองก็เคยติดค้างเยี่ยหานตงเอาไว้ ในบรรพกาลเป็นข้าที่พรากชีวิตนางไปจากเขา เอาเถิด แล้วก็แล้วไป อย่างไรก็แก้ไขมิได้ ช่วยข้าคิดดีกว่า ว่าจะทำเช่นไรดี หลงไปชิง โฉมงามผู้อาภัพ ป่วยกระสอบกระแสตั้งแต่เกิด เพราะถูกย่าแท้ๆของตนเองวางยา เพียงเพราะกลัวว่าจะเป็นดาวหายนะของตระกูล หากไม่ฝืนชะตากรรมกลับมาที่จุดเริ่มต้น สตรีผู้นี้น่าเวทนามากที่สุด เยี่ยหานตง เจ้าครองแคว้นผู้อาภัพ เกิดมาไร้ด้ายแดง เพราะเป็นอดีตเทพเจ้าผู้ถูกสังหารวิญญาณ รักมั่นในตัวหลงไปชิงทุกชาติภพ ไม่ว่าจะยามเป็นเยี่ยหานตง ซูม่อหราน หรือฮัวอี้หลุน รักมั่นกันมาปานนี้ จะยินยอมให้จบลงอย่างง่ายดายกระนั้นหรือ ข้าจะลองปรึกษาท่านอาเสวียนอู่ดู เจียวถูนั่งอยู่มุม กระทำตัวไม่เป็นที่สนใจ เอ่ยขึ้นมาเบาๆ เขานิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ ท่านอาให้ข้าพานางไปแดนเทพอสูรอีกครั้ง เพื่อไปลงสระอย่างรู้ นางไม่ยอมไปแน่ ฮัวอี้หรานว่า ท่านเก้า ท่านเจ็ดยังอยู่ที่แดนเทพอสูรหรือไม่ เจียวถูพยักหน้า ขนแซ่มู่มิใช่เจ้าจะให้ข้า หากบอกนางว่าท่านเจ็ดบาดเจ็บ อย่างไรนางต้องยอมไป มู่ไปหลิวเอ่ยด้วยสีหน้าราบเรียบ การโกหกนั้นไม่ดีทว่าเพื่อส่งเสริมคู่ยวนยังต้องตัดใจกระทำ ฮัวอี้หรานพยักหน้าตามสามี เจียวถู เจ้าบอกนางว่าข้าทุกข์ทรมานใจอย่างไร บีบบังคับหรือคุกเข่าอ้อนวอนเจ้าอย่างไรก็ย่อมได้ ขอเพียงนางยอมลงสะ เจียวถู ข้าขอร้องเจ้า จากนี้ข้าจะไม่ขอร้องสิ่งใดอีก เห็นหัวอี้หรานขอร้องตนเองอย่างจริงจัง เจียวถูถอนหายใจเฮือกใหญ่ ข้าจะลองดู ใกล้รุ่งเช้าค่อยไปหานาง ขอเจียวถูผู้นี้รวบรวมความกล้าก่อนสักหน่อย หลอกลวงหลงไปชิง เขาไม่กังวล แต่การแอบอ้างชื่อพี่เจ็ดนั่นต่างหากเล่าที่เขากังวล เจียวถูจากไปพร้อมหลงไปชิง มุ่งหน้าไปยังแดนเทพอสูร หัวอีหรานถอนหายใจอย่างโล่งอก ภาวนาให้พี่สะใภ้ตนเองใจอ่อน เมื่อยามกลับมา นางหรี่ตามองพี่ชายที่นั่งเงียบอยู่ในศาลา เขาคล้าย แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่คล้ายพี่ชายนาง กี่วันเล่านางถึงจะกลับมา เยี่ยหานตงทอดถอนใจเล็กน้อย ไม่เกิน1 เดือน ถ้ามากกว่านั้นไม่กลับมา คืออาจจะอยู่แดนเทพอสูรไปตลอดกาล พี่ชาย อย่าหาว่าน้องสาวผู้นี้สอนท่าน แต่จิตใจสตรีนั้นต้องการความชัดเจนจากบุรุษที่ตนรัก ที่ผ่านมานางกระโดดน้ำตายเพราะท่านทิ้งนางในงานแต่ง แต่ไร้เหตุผลให้นาง หากท่านบอกนางสักคำ ทุกสิ่งคงไม่ถึงทางตัน ไร้หนทางแก้ไข ข้ามิได้กล่าวเพื่อให้ท่านเจ็บปวด แต่อยากให้ท่านเห็นถึงทางแก้ไข ข้าทราบแล้ว เยี่ยหานตรงผู้นิ่งเฉย ใบหน้าเย็นชา ดูไปก็ไม่ต่างจากพี่อี้หลุน ที่ใช้ความนิ่งเฉยปกปิดความในใจของตนไม่น้อย เขาแบมือวางบางสิ่งให้นาง คือสิ่งใดหรือ ในกล่องหยกสีดำ มีบางสิ่งคล้ายโลหิตบรรจุอยู่3 หยด ตัวยาที่มู่ไปหลิวต้องการ หัวอี้หรานเก็บกล่องหยกเอาไว้ ขอบคุณ อยู่แคว้นมู่ สุขสบายดีหรือไม่ นางยกยิ้ม เราเดินคุยกันดีหรือไม่ นานแล้วที่ข้าไม่ได้ออกจากวังหลวง สองเงาร่างเดินเคียงกันไปทั้งนอกวัง มีเยี่ยจือหลี อูหมิงฉี สองนางข้าหลวง และนางข้าหลวงอาวุโสส่งติดตาม หัวอีหรานพาพี่ชายเดินมาถึงบ้านที่ตนเคยอยู่ ข้าตื่นมาในร่างสตรีผู้นี้ ท่ามกลางซากศพมากมาย มีเพียงเจียวถูที่อยู่กับข้า เราพบพวกโจร จากนั้นก็เร่ร่อนตามขบวนอพยพ และข้าถือครองบ้านหลังนี้ มู่ไปหลิวในยามนั้น หนีเหล่ามือสังหารออกจากวังหลวง บาดเจ็บหมดสติที่บ้านข้า เดิมทีข้ากลัวเรื่องวุ่นวาย จึงจะสับเขาเป็นชิ้นๆ เพื่อหลีกหนีปัญหา แต่เป็นเวินเสินชิงที่ปรามข้าเอาไว้ พวกเราอยู่ด้วยกันมานานมาก เขาแต่งข้าเพื่อปกป้องข้าจากไท่จื่อแคว้นเหอ เราออกเดินทางตามหาขุมทรัพย์แคว้นซ่งในกาลก่อน ข้าหวังในสมบัติเป็นทุนรอนตามหาพวกท่าน เขาหวังเพียงพบกิเลนฟ้า ไม่คาดว่ากิเลนฟ้าจะโจมตีข้า เขาสละชีวิตตนเอง10 ปีเพื่อรักษาข้า ฮัวอีหรานยกยิ้มจางๆ หากสรุปให้ฟังก็คงมีเท่านี้ นางมองดูบรรยากาศรอบข้าง แคว้นมู่ถูกสาปแช่งแห้งแล้ง ผู้คนมากมายอยู่อย่างทรมาน ไปหลิวนับวันถดถอย หากไม่ได้ตำรายาลับมา เขาเหลือเวลาเพียง5 ปีเท่านั้น เยี่ยหานตงมองหน้านาง เมืองนั้นยกให้เป็นพื้นที่บรรดาศักดิ์กงจู่ของเจ้า ข้ากระทำสิ่งใดก็ย่อมได้หรือ ฮัวอีหรานยกยิ้ม ขอบคุณพี่ชาย จักรวรรดิเทียนฝูมีข่าวใหญ่ที่ทำให้ผู้คนตกตะลึงพรึงเพริด นั่นคือการเกี่ยวดองของแคว้นมู่กับแคว้นเยี่ย เจ้าครองแคว้นเยี่ยหานตรงนั้น รับหัวเฟยเป็นน้องสาวบุญธรรม แต่งตั้งนางเป็นกงจู เชื้อพระวงศ์ผู้ที่สามใช้แซ่เยี่ย นามว่าเยี่ยอี้หราน หรือเหอผิงกงจู ทั้งยศและราชทินนาม ผู้คนเล่าลือความเป็นมาของนางว่าเป็นปริศนาอย่างยิ่ง วิเคราะห์ไม่ต่างจากวนเสินชิง ครั้นจะกล่าวว่าเป็นอุบายแต่งตั้งกงจู เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ของทางแคว้นเยี่ยก็ไม่ถนัดใจนัก เพราะเจ้าครองแคว้นเยี่ยหานตงไม่มีความจำเป็นต้องเกี่ยวดองกับเจ้าครองแคว้นมู่ที่หมางใจกันมานาน ไม่จำเป็นต้องทุ่มเทถึงขั้นให้ร่วมสกุล อีกทั้งแคว้นเยี่ยยังมอบหนึ่งเมืองให้นางกินพื้นที่บรรดาศักดิ์สมฐานะกงจูผู้เป็นที่โปรดปรานจากสตรีชาวบ้านที่ผู้คนเย้ยหยัน ยามนี้สูงศักดิ์เป็นถึงกงจู ฐานะประหนึ่งฟ้าดินพลิกกลับด้าน ตำแหน่งวางโฮ่แคว้นมู่ นอกจากนางแล้วก็ไม่อาจกล่าวว่ามีผู้ใดเหมาะสมยิ่งกว่าอีก ถางเจีย ท่านอยากยืมคนของข้ามาช่วยขุดลอกแม่น้ำหรือ เยี่ยจือหลีเอ่ยถาม คนของแคว้นมู่แม้จะมีมากทว่า ในฐานะกงจู่แคว้นเยี่ยแต่งมาต่างเมือง ถางเกอจะต้องมอบทหารใต้บังคับบัญชาให้คอยปกป้องคุ้มครองท่าน จำนวนเท่าใดหรือ เดิมทีแคว้นเรามีทายาทน้อย ในฐานะหนิงหวาง บิดาข้ามีทหาร40,000ใต้อานัตไม่รวมกับทัพอื่นๆ ใต้การปกครองของถางเกอ ได้ยินว่าอีกไม่นาน แม่ทัพเจิ้นเป่ยจะลาออกจากราชการ ถางเกอน่าจะมอบให้ท่านไม่ต่ำกว่า 3,000 มากขนาดนั้นเชียว แคว้นเยี่ยยิ่งใหญ่ปานใดหนอ ยามนี้แคว้นเยี่ยเราเป็นแคว้นอันดับหนึ่งของใต้ล่า 3,000 ไม่นับว่ามากมาย อีกทั้งผู้คนอพยพมาอีกมาก ครั้นจะกล่าวตามตรง เชื้อพระวงศ์แคว้นเยี่ยเราขัดแย้งกันน้อยที่สุดแล้ว ยามนี้นอกจากถางเกอก็มีเพียงข้า มีท่านมาอีกคนก็ไม่นับว่าอันตราย เยี่ยจือหลีกล่าว สามีท่านต่างหากเล่าที่อันตราย ฮัวอี้หรานหัวเราะ ข้าให้คำมั่น หากเขาคิดร้ายต่อใต้ล่า ข้าจะเป็นคนกำราบเขาเอง เมืองนั้นเป็นเมืองใหญ่ หากท่านทำให้เป็นพื้นที่ที่ผู้คนอยู่อาศัยได้ ก็นับว่าดีต่อทุกฝ่าย หากให้ข้าแนะนำ คงมีเพียงให้ท่านหายอดยุทธธาตุวารี และธาตุปฐพีมาให้มาก พลังยุทธนอกจากทำลาย ยังสามารถใช้ผสมผสานสิ่งที่ท่านต้องการได้ ทางหนึ่งขุดลอกเส้นทาง ทางหนึ่งควบคุมน้ำมิให้ล้นทะลัก หลิวเยี่ยนกางแผนที่แคว้นลงอย่างเร่งด่วน แคว้นมู่จะขุดลอกเส้นทางไว้ในแคว้นรอ ค่อยไปที่ต้นทางน้ำ ฮัวเฟยส่งภาพที่นางเรียกว่าเขื่อน และอธิบายหลักการให้เขาฟังแล้ว นางกล่าวว่าต้องมีการสร้างให้สามารถควบคุมปล่อยน้ำทีละมากหรือน้อยได้ ทั้งยังต้องมีเขื่อนกักเก็บน้ำที่เมืองต่างๆด้วย ตอนนี้เจ้าเมืองต่างๆล้วนเกณฑ์คนไปขุดลอกเขื่อนกักเก็บและเส้นทางแม่น้ำรอแล้ว รวดเร็วปานนั้น ฮัวอี้หรานแอบยกนิ้วให้หลิวเหยียนในใจ คนผู้นี้ดำเนินการรวดเร็วนัก ฝ่าบาทเล่า ตอบเหนียงเนียง ยามนี้ปรึกษากับกรมพิธีการเรื่องพิธีอยู่ นางพยักหน้ารับทราบ ใบหน้างามมองไปบนท้องฟ้า เฟิงหลิวไปหลายวันแล้วยังไม่กลับมา ส่วนพี่ชายนางได้ยินว่ายุ่งเรื่องจัดขบวนสินเดิมกับอูหมิงฉี เฮ้อ นางค่อนข้างภาวนาในใจอยู่มาก ให้พี่อี้หลุนและเฟิงหลิวสมหวังเสียที เยี่ยจือหลีนั่งแทะเมล็ดแตง ถางเจีย ข้าได้ยินที่แคว้นมู่นี้ลือกันหนาหูว่าเหล่าขุนนางต่อต้านท่านไม่น้อย ข้าจัดการได้ เหนียงเหนียงแนะนำให้พวกเขาเอาศีรษะโขกเสาให้หมด โขกแล้วจะลากภรรยา อนุสายเลือดทั้งหลายมาจนสิ้นสกุล ทั้งยังสำทับอีกว่าให้ตัดแขนขา ชาติหน้าไม่ต้องมีครบร่าง พิกลพิการไปเสีย หลิวเยียนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเจือหัวเราะ เสี่ยวหนิงหวังห่วงใยผิดคนแล้ว เสี่ยวหนิงหวังได้เปิดประสบการณ์ใหม่จากสตรีผู้มีศักดิ์เป็นญาติผู้พี่ของตน เขาพึมพำสมเป็นน้องสาวถางเกอโหดเหี้ยมไม่แพ้กันหงฟ้าแม้จะตกต่ำดังอีกาทว่ายังคงเปล่งประกายเช่นหงฟ้า เชื้อพระวงศ์แคว้นเยี่ยเราล้วนเป็นเช่นนั้น เยี่ยจือหลีค่อนข้างมั่นใจ ต่อให้นางไม่มีแคว้นเยี่ยหนุนหลัง นางก็ยังคงเปล่งประกายสยบใต้หล้าได้ สาวงามพลันหวนนึกถึงสตรีผู้หนึ่ง บุคคลตรงหน้านางคือเยี่ยจือหลี สตรีน้ำแข็งผู้เยือกเย็นที่เคยช่วยชีวิตนางนั้น หากจำไม่ผิดคล้ายจะมีนัยต่อเขา อูหมิงเยี่ย จือหลี คุณหนูอู่ไม่มาหรือ เยี่ยจือหลีสำลักเมล็ดแตง ท่านรู้จักนางด้วยหรือ นางเคยช่วยชีวิตข้าไว้ นางไม่ชอบคบค้ากับผู้อื่นนัก หากได้พบนาง ข้าจะบอกให้ว่าท่านกล่าวถึง เขาตอบอย่างอึกอัก พลางเบนใบหน้าออกไปชมนกชมไม้เรื่อยเปื่อย ไม่ไกลนัก มู่ไปหลิวกำลังเดินมา ท่วงท่าสง่างามอ่อนโยน หัวอีหรานรินน้ำชาให้เขา อากาศยังคงร้อนอบอ้าว นางล้วงผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อให้อย่างแผ่วเบา ตำหนักพระมารดามีการชมระบำ หรานเอ๋ออยากไปชมหรือไม่ เห็นภรรยาพยักหน้า มู่ไปหลิวจึงหันมาทางเยี่ยจือหลี อย่างไรเชิญเสี่ยวหนิงหวังไปด้วยกัน ระบำหรือ เอาเถอะ ข้าไม่ได้ชมมานานแล้ว ตำหนักฉางหนิง ฝ่าบาทและหัวเฟยเสด็จ เสียงนางข้าหลวงประกาศขึ้น บรรยากาศพลันเงียบงัน เหล่าสตรีรายรอบ ยอบกายคารวะผู้สูงศักดิ์ทั้งหลายอย่างอ่อนหวาน ครั้นเห็นหัวเฟยยอบกายคารวะไทโฮ จากนั้นนั่งเคียงข้างฝ่าบาท และมีเสี่ยวหนิงหวังนั่งอยู่ไม่ไกล สายตาทุกคนคล้ายมองไปยังคุณหนูชี บุตรสาวท่านอัครเสนาบดี อย่าเอ็ดไป ได้ยินข่าวว่าคุณหนูชีถูกหัวเฟยสั่งให้คุกเข่าหนึ่งชั่วยาม ไม่รู้ว่าไปล่วงเกินตำหนักชิงไห่เช่นไร อย่าเอ็ดไป หัวเฟยเป็นถึงเหอผิงกงจูแห่งแคว้นเยี่ย อย่าเอ็ดไป คุณหนูชีจะสามารถชูคอได้อีกหรือ เหล่าสตรีล้วนลอบสบสายตา เอ่ยความในใจต่อกัน มีเพียงคุณหนูชีที่จิกเล็บจนเจ็บมือ ทว่ายังคงท่วงท่าอ่อนหวานอ่อนโยนเอาไว้ อย่างไรไทโฮก็สัญญาว่าจะให้นางเป็นถึงกุ้ยเฟย วันข้างหน้าค่อยเขี่ยคนในตำหนักชิงไห่ก็ยังไม่สาย นางจะไม่วู่วามอีกแล้ว วันนั้นเข่านางช้ำบวม เจ็บร้าวไปจนถึงกระดูก ครั้นฟ้องบิดายังถูกเอ็ด ต่อว่าที่โง่เง่าโอ้อวดตนจนเกินควร ต่อหน้าหัวเฟยผู้ดุดันนางนั้น ไม่ถูกสั่งตบปาก ก็นับว่าไว้หน้ามากแล้ว จะไม่ให้นางแค้นแทบขาดใจได้อย่างไร ไทโฮปรบมืออีกครั้ง เหล่านางระบำล้วนร่ายรำต่อ สตรีตรงกลางเอวบางอ้อนแอน จือหลี เจ้าว่าหรือไม่ ฮัวอี้หรานหันไปถามเย่จือหลีที่นั่งเมอ ครุ่นคิดไปไกลร้อยหมื่นลี้ คล้ายเขาเพิ่งได้สติ พยักหน้ารับอย่างไม่รู้เรื่องนัก เป็นดังที่ถังเจี๋ยว่า มู่ไปหลิวเห็นภรรยาอารมณ์ดี กระซิบหลิวเยียนหลังระบำชุดนี้จบลง หลิวเยียนพยักหน้า ให้นางกำนันที่อยู่ไม่ไกล เข้ามาพร้อมถาด วางลงไป40ตำลึงทอง ฝ่าบาทตกรางวัล ฮัวอี้หรานเห็นเช่นนั้นก็เอาบ้าง หรูอี้ตกรางวัลพวกนาง30ตำลึงทอง เยี่ยจือหลีเห็นท่าไม่ดี เจ้าครองแคว้นมู่ ถางเจีย พวกท่านอย่าหนักมือนัก ข้าฉุกละหุก มีเพียงตั๋วเงินที่ติดตัวเท่านั้น กล่าวจบ เยี่ยจือหลีก็พยักหน้า ให้นางกำนันที่อยู่ไม่ไกล เอาตั๋วเงิน30ตำลึงวางลงไปเช่นกัน นี่เพิ่งเป็นระบำชุดแรกเท่านั้น กว่าจะครบ เขาไม่กระอักเลือดหรอกหรือ ยิ่งช่วงนี้พระมารดาไม่สบอารมณ์ เรื่องเขาไม่ยอมแต่งงาน จึงเข้มงวดกับเขาไม่น้อย แม้พระบิดาจะแอบเจียดให้ แต่นั่นก็กล่าวได้ว่ายังขัดสนอยู่ สองสามีภรรยาหัวเราะ เยี่ยจือหลีใบหน้าแดงก่ำ รู้สึกอับอายที่กล่าวเรื่องนี้ ลืมรักษาหน้าตนเอง รอแคว้นเยี่ยขุดสุสานมังกรของเผ่าวารีเสร็จก่อนเถิด ยามนั้นเขาจะแอบขอญาติผู้พี่เป็นการส่วนตัว ไทโฮเพียงดื่มน้ำชามองอย่างเงียบๆ สั่งนางข้าหลวงข้างกายตกรางวัลเช่นกัน เหล่านางระบำยิ้มแย้มเต็มใบหน้า กล่าวสรรเสริญคำมงคลมากมาย แต่ถ้อยคำที่ถูกใจมู่ไปหลิวมากที่สุด คงเป็นเรื่องทายาท เขาเพียงยกยิ้มจางๆประดับใบหน้าหล่อเหลา แต่เอื้อมมือมากุมมือขาวเนียนของภรรยาเงียบๆ ฮัวอี้หรานอมยิ้ม นางเองก็อยากมีเช่นกัน เสียงปรบมือของไทโฮ่ดังขึ้น ให้นางระบำกลุ่มต่อไป ทำการร่ายรำ ฮัวอี้หรานนั่งชมอย่างสำราญใจ ไม่ใส่ใจสายตาเหล่าสตรีที่ลอบมองอยู่ ฮัวเฟยเหนียงเนียง ขุนพลอี้แห่งแคว้นเยี่ยขอเข้าเฝ้า เสียงหยางเฟิงที่เพิ่งมาถึงกล่าว ฮัวอี้หรานพยักหน้า ไม่นานนักขุนพลรูปร่างสูงใหญ่ดุดันท่านหนึ่งก็เข้ามา เขาคุกเข่าชูบางสิ่งเหนือศีรษะ ฝ่าบาทให้ผู้น้อยนำตราวิหกสีเชียมอบให้กงจู ตราหว่างโฮ่แคว้นเยี่ยคือตราหง ตราวิหกสีเชียเป็นวิหกสวรรค์ในตำนานสาวทอผ้านี้ ถูกเยี่ยหานตงสั่งทำเพื่อมอบให้ฮัวอี้หรานโดยเฉพาะ เบื้องหน้าคือตาสีเฉียทำจากหยกขาวชั้นดี ฮัวอี้หรานรับมาอย่างสุขุม รบกวนขุนพลอี่แล้ว ตราวิหกสีเสวียนี้เป็นอำนาจสูงสุดบงการหน่วยพยัคฆ์เหิน ขอกงจู่โปรดเก็บรักษาให้ดี เมื่อใดที่กงจู่พร้อม หน่วยพยัคฆ์เหินจะย้ายถิ่นฐานไปยังเมืองที่เป็นบรรดาศักดิ์ของกงจู เย่จือหลีคลำหาเส้นเสียงอยู่นาน หน่วยพยัคฆ์เหินเชียวหรือ
มู่ไปหลิวหลุบสายตา หน่วยพยัคฆ์เหิน เดิมทีเป็นหนึ่งในหน่วยทหารใต้ปกครองของเยี่ยหานตง กล่าวได้ว่าใต้หล้านี้หากเอ่ยนามหน่วยทหารที่เก่งกาจมาสัก10หน่วย ย่อมมีหน่วยพยัคฆ์เหินแห่งแคว้นเยี่ยรวมอยู่ด้วย ตั้งทัพต่อต้านศัตรู ลอบสังหาร หาข่าวสาร ล้วนแต่เป็นทั้งสิ้น เยี่ยหานตงใจป้ำต่อน้องสาวไม่น้อย ดูท่าน้ำแข็งหมื่นปีผู้นั้น ห่วงใยนางด้วยใจจริง ฝากขุนพลวีบอกพี่ชายด้วยเถิด ว่าเปิ่นกงซึ้งในน้ำใจพี่ชายมาก
รับบัญชากงจู
เมื่อขุนพลวี่ลากลับ ฮัวอี้หรานเก็บตราวิหกสีเสวียลงในแหวนซ่อนดารา สีหน้าปกติ พร้อมชมระบำต่อ คล้ายไม่มีเรื่องใดเกิดขึ้นทั้งสิ้น
ถางเจีย ข้ามอบทหารพระบิดาข้า5,000แลกกับตราวิหกซีเสวีย
ฮัวอี้หรานหัวเราะ เจ้าอย่าโลภมาก ของข้าก็สมควรเป็นของข้า เจ้าไปขอจากพี่ชายใหม่เถิด เยี่ยจือหลีบน
หากถางเกอให้ข้า ใหญ่ข้าจะไม่รีบรับ เขาแล้งน้ำใจ ให้ข้ารอรับตราจากพระบิดาอย่างเดียว ยามนี้แม้แต่พระมารดาก็ยังสั่งคนไล่ทุบตีข้าได้
นั่นเพราะพี่ชายรักข้ามากกว่าเจ้า เฮ้อ เยี่ยจือหลีแค่นเสียง ไม่กล่าววาจาให้ช้ำใจตนเองอีก หน่วยทหารที่ได้มาไม่อาจขึ้นตรงกับแคว้นมู่ พวกเขาแม้จะเป็นคนของนาง และนางแต่งเข้าแคว้นมู่ แต่เมื่อกล่าวว่าสินเดิมก็คือของนาง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้ใด เยี่ยหานตรงเจตนาให้นางมีอำนาจ ไม่ต้องสยบอยู่ใต้ผู้ใดทั้งสิ้น ในภายภาคหน้า หากมีเรื่องไม่คาดฝัน นางยังมีทหารหน่วยนี้คอยช่วยเหลือคุ้มครอง โชคดีจริงๆ ที่นางได้มาโลกใบนี้ ได้รับความรักจากพี่ชาย ได้พบบุรุษที่รักนาง และนางรักเขาอย่างสุดหัวใจ ท่านผู้เฒ่าหมอดู ขอบคุณท่าน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ